มีหลายๆคน มีหลายๆคนนะไม่เข้าใจ ไม่ได้พิจารณาใคร่ครวญให้ดี ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ ลำบากนะฮะ มันต้องพยายามแผ่ แผ่บ่อยๆ เห็นใครก็แผ่ ชอบหรือไม่ชอบก็ต้องแผ่ เพราะยังไง มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่ว่ามนุษย์ ไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่าวิญญาณทั้งหลาย การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกฮะ จังหวะเวลาภพชาติสถานที่เนี่ย มันไม่ใช่จะมีโอกาสได้ง่ายๆ ไม่นะ บางชาติ เรามีความสุขมากเกินไปเราก็ลืม บางชาติเรามีความทุกข์มากเกินไป เราก็ไม่มีโอกาส ในชาติปัจจุบันนะ จะว่าเราทุกข์ก็ไม่ใช่ จะว่าเรามีความสุขมาก ก็ไม่ใช่ จะว่าเรารวยก็ไม่ใช่ จะว่าเราจนแล้วไม่มีอะไรจะกินก็ไม่ใช่ เรามีฮะ เรามีอาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพอประมาณ เราสามารถจะฝึกได้ เราไปยินดียินร้ายกับสิ่งรอบด้าน สิ่งรอบข้าง สิ่งที่เราเห็นไม่ได้ เราพิจารณาตัวเราเอง ว่าเรามาทำไม ที่เขาเขียนไว้นะ มาทำไมเนี่ย มาเรียนใช่ไหมฮะ มาฝึก ฝึกตนเอง ฝึกแก้ไขภพชาติ ฝึกแก้ไขภพชาตินะฮะ